Key เนี้ยจำไว้เลยนะคะ การสร้างความประทับใจในการเจอกันครั้งแรกนะคะ Look Lock Talk แรกช่วงแรกที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องล็อกเขาให้อยู่ คุณต้องสร้างความประทับใจ ให้เขาตกหลุมรักเราให้เขาแบบเกิดความประทับใจอะในลุคของเราตั้งแต่เขา first impression เห็นแล้วให้เขารู้สึกว้าว ไปทีนี้เรื่องของการล็อกเมื่อเขาเกิดความประทับใจแล้วในลุคของเราแล้วเนี่ยคือเราจะล็อกหัวใจเขายังไงให้อยู่ของมารยาทและภาษากาย ภาษากายเวลาที่แบบคือเราเจอกันเราจะแบบว่าแสดงออกยังไงมารยาทการไปเจอเขาอะไรเงี้ยจะทำยังไงให้เขาแบบว่าประทับใจในตัวเราภาษากายคือมารยาทการนั่ง เวลาที่เราคุยกับเขา เรื่องรอยยิ้ม สร้างความประทับใจ การสบตานะพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าภาษากายการทัชการสัมผัสตัวอะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันเป็นภาษากายที่มันจะสามารถแบบล็อกหัวใจเขาให้อยู่เรื่องของการวางตัวเรื่องของแบบ body language การเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยว่าแบบเราเคลื่อนไหวยังไงนั่งแบบไหนอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบดูแบบดูเป็นผู้หญิงที่แบบมีเสน่ห์ดูเซ็กซี่ดู smart อะไรอย่างเงี้ยนอกจากการแต่งตัวแล้วมันก็มีในเรื่องของ body language คือการเคลื่อนไหวนะคะภาษากายนะคะอ่ะโอเคสุดท้ายทีนี้ talk talk นะคะสำคัญก็คือเรื่องของการเตรียมสคริปต์แล้วก็เตรียมบทสนทนานะคะเตรียมบทสนทนานะคะ เตรียมบทสนทนาสคริปต์ในการออกเดทมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะว่า เมื่อกี้ลุคเราหน้าเราลุคของเราน่าประทับใจแล้วเราล็อกหัวใจเขาด้วยภาษากายแล้วใช่ไหมคะเรื่องของภาษากายเรื่องของมารยาทอะไรต่างๆทีนี้ เรื่องของ การสนทนาสคริปต์ในการออกเดทมันเป็นเรื่องสำคัญแต่โค้ชจะยกตัวอย่างเรื่องที่มันสำคัญสำคัญนะคะที่เราควรที่จะเตรียมแบบที่โค้ชบอกว่า เรื่องของแบบ เรื่องของ เซ็กในเดทแรกนะคะเซ็กในเดทแรกนะคะ นอกจากแบบบทสนทนาทั่วไปที่ว่าเป็นเรื่องของการที่ว่าเราจะพาเขาไปเที่ยวที่นั่นที่นี่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเตรียมนะคะว่าเราจะพาเขาไปวัดพระแก้วเนี่ยเรารู้เรื่องวัดพระแก้วไหมนะคะ เราจะสามารถที่จะเป็นไกด์อธิบายให้เขาฟังว่าวัดพระแก้วมันมีความเป็นมายังไงนู่นนี่นั่นเราก็ต้องรู้บ้างนะคะเพื่อที่จะชวนเขาคุยได้ในสถานที่ต่างๆนะคะไปเที่ยวห้างจะชวนเขาคุยอะไรอะไรยังไงนะคะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเนื้อหาพวกนี้คือโค้ชอะเอามาทำเป็นคู่มือที่โค้ชบอกพวกเราว่าเป็นคู่มือเตรียมออกเดทว่า dating English นะคะภาษาอังกฤษในการออกเดทในการไปเที่ยวห้างไปร้านอาหาร ไปช้อปปิ้งนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเราจะต้องคือคิดถึงเรื่องนั้นนะว่าเราจะพาเขาไปไหนเนี่ยเราจะต้องเตรียมภาษาอังกฤษนะคะที่เราจะ ในที่ที่เราจะพาไปวัดพระแก้ว เราก็ต้องรู้คำศัพท์นะคะว่าเราจะชวนเขาคุยอะไรจะเล่าอะไรให้เขาฟังเกี่ยวกับเรื่องของวัดพระแก้ววัดอรุณมันเป็นยังไงประวัติความเป็นมามันก็ต้องมีบ้างนะคะ อันนี้เป็นบทสนทนาทั่วไป แต่บทสำคัญสำคัญนะในเคสที่ว่าอย่างมือใหม่เนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมือใหม่เราก็เตรียมแค่ว่าเรื่องคุยบทสนทนาทั่วไปถามเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะพาเขาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เขาฟังนะคะแต่ว่าในเคสที่ว่าเป็นเคสเตรียมออกเดทที่ว่าถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนกันแล้วตกลงเป็นแฟนกันแล้วอะไรเงี้ยจริงจังแล้วอะไรเงี้ยสิ่งสำคัญ บทสนทนาสำคัญสำคัญเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเซ็กแน่นอนว่าเรื่องเซ็กแบบการที่แบบเราจะแบบมีเซ็กในเดทแรกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่พร้อมเราจะบอกเขาอะไรยังไงเรื่องของการไปพบครอบครัวเดท2อาทิตย์แต่ว่าคือเอ้ยอาจจะตกหลุมรักกันแล้วอะไรเงี้ยคือแบบว่าเขาอยากจะทำความรู้จักกับครอบครัวของเราอะไรเงี้ยเราเตรียมเรื่องของการอธิบายเรื่องการไปพบครอบครัวหรือยังว่ามันไม่ใช่ว่าแบบจู่ๆเราจะไปพบครอบครัวเราได้ถ้าแบบว่า พ่อแม่เราอาจจะยังไม่รู้ว่าเราคบกับหนุ่มต่างชาติหรือว่ารู้แล้วแต่ว่า จะพาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไปพบพ่อแม่เรา ประเพณีธรรมเนียมของเราเนี่ยก็คือการไปพบครอบครัวมันหมายถึงอะไรเราได้เตรียมบทสนทนาที่จะอธิบายเรื่องนี้ให้เขาฟังหรือยังนะคะเดี๋ยวไลฟ์หน้าโค้ชจะมาพูดถึงเรื่องของเซ็กในเดทแรกหลายๆคนจะมีปัญหาเรื่องนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโค้ชมาบอกเลยนะคะมาบอก key เลยว่าเดทแรกเราจะคุยเรื่องเซ็กคุยยังไงนะคะต่อรองแบบไหนอธิบายยังไงให้หนุ่มฝรั่งเขาเข้าใจแล้วก็ มันจะทำให้เขาอะคืออยากจะขอเราแต่งงานนะคะขอแบบว่าให้คำมั่นสัญญากับเรานะคะโอเคพวกเราทุกคนยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันในไลน์หน้านะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ